สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับบิวเหมือนเดิมเลยค่ะ ที่ช่องคุณบิวตี้ขยี้หวยนะคะ ใครที่เข้ามาชมคลิปบิวฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับบิวด้านล่างได้เลยค่ะ มาค่ะฮานอยวันนี้ค่ะมีใครรอกันบ้างไหมเอ่ยขยี้กันไปเลยนะคะหกและเก้านะหกและเก้านะคะ ส่วนตัวเจาะค่ะทุกคนหก เก้า เก้า หนึ่ง หก สอง แปด หก เจ็ด เก้าและหนึ่ง เก้านะคะขออภัยค่ะสามค่ะสี่ เก้า สามตัวค่ะหก เจ็ด เก้าและเก้า แปด เจ็ดนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะสองตัวค่ะหก เก้า เก้า หนึ่ง หก สอง แปด หก เจ็ด เก้าและสี่ เก้านะคะส่วนสามตัวค่ะหก เจ็ด เก้าและเก้า แปด เจ็ดนะคะ
ที่บิวให้ไปค่ะ บิวจะเอาสองตัวที่บิวให้ไปวิ่งลูดสิบเก้าประตูบนล่างนะคะ แต่ถ้าหากใครตามบิวไม่ทัน เจอกันได้ที่ใน ไลน์ แอดรวยแปด วี ไอ พี ค่ะ หรือคลิกลิงก์ด้านล่าง บิวให้แนวทางล่วงหน้าหลายชั่วโมงค่ะ ดวงดีรับทรัพย์นะทุกคน